สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่นะครับ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันครับ โอ้ย ตดให้แม่ FC มึงจังไดเนาะ บ่อยากอายติอีหล่า วันนี้ น้องปีใหม่อยู่บ้านกับคุณแม่ครับ โอ้ มาสักใกล้พ่อเลย เต็มจอเลยครับ สาวคนงามกินหญ้าครับ เสียงหยำหยาบตาแสบแท้ อันนี้นิวอยู่กับคุณแม่ค่ะ บรรยากาศที่บ้านของน้องปีใหม่ครับ นู่นครับ หญ้าหลังบ้าน หน้าฝนครับ กำลังสวยเลยครับ พ่อปีใหม่ก็เอาไว้ทำเป็นพันธุ์ปลูกให้น้องปีใหม่ครับ รอให้สูงกว่านี้จึงจะตัดไปปลูกนะครับ นี่ล่ะคนงามเฮา หันแต่ตูดมาหาแม่แม่ FC แท้ วันนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ขาเลาะของเราจะออกจากบ้านไปเดินเล่นหาหนุ่มๆครับ สาวๆ น้องอุบุญหรือว่าน้องดาวครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ อากาศเย็นๆสักหน่อยเดี๋ยวคุณพ่อสิพาอีหล่าย่างเล่นหาหมู่น้องๆครับ เป็นประจำซุมื้อซุวันครับ ขอบคุณครับ แม่ต่ายก็กินหญ้าไปตาแสบครับ อยู่ในฮ่ม ฮ่มไม้สองต้นเย็นๆครับ ตอนกลางวันพ่อก็สิขยับเคลื่อนย้ายออกจากโรงช้าง ว่าตอนกลางคืนจะเอาล่ามในโรงช้างครับ ตอนกลางวันพ่อจะเปลี่ยนทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งปีใหม่ทั้งแม่นะครับ ขยับออกมาข้างนอก พอให้ ที่ล่ามตอนกลางคืน โดนแดดโดนหยังครับ ฆ่าเชื้อทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของน้องๆช้าง ยังอีหล่ะ มาจุบพ่อแล้วครับ สาวสวยของเฮา ลูกสาวพ่อ คนงามครับ สูงยาว หุ่นดีครับ หุ่นนางแบบ ประจำหมู่บ้านช้างของเราครับ อย่าไปลักกอไผ่ ไอ้หน่อไผ่พ่อเด้อนั่น กินใบได้ หน่อเอาไว้ หนูของเราจะไปไหน หนูของเราจะไปกินหน่อไม้หรือเปล่า ตามมาดูกันครับ เข้าป่าแล้วครับ เจอกอไผ่ หญ้าครับ บริเวณบ้าน พื้นที่บ้านปีใหม่ครับเนี่ย เขียวงามครับ แต่ว่าฝนตกใส่ช้างสิบ่ค่อยกินปานใดครับ ต้องรอให้ถูกแดดถูกหยังแห้งๆเหี่ยวๆจักหน่อย ปีใหม่เฮานี่มักหญ้าเหี่ยวๆ แต่สดๆก็บ่ปานใดครับ โอ้ย แม่ตายเฮากินหญ้าเป็นตาแซ่บ อ้วนปุกลุกครับ อ้วนแฮงครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนครับ แต่ว่ากลางเว็นสิบ่นอนดอก นอนแต่ตอนคืนครับ นอนหลายกว่าลูกอีกครับ นี่ล่ะเฮาทั้งกิน กินแล้วก็ย่างเล่นครับ ตามไปเบิ่งครับ ใกล้ๆ เสียงกระหนูดหญ้าครับ กินหญ้าเอง หญ้าหนาๆนี่ ส่วนมากช้างบ่ค่อยมักหรอกครับ มักหญ้านี่ครับ เป็นอุ่มเป็นกอห่างๆกัน ขนขาครับ เห็นครับความสามารถสร้าง เอาขาครับ ขา ครับ เอาขาเตะเตะเตะมือนี่ถอนครับขานี่ เสร็จแล้วแน่เลยหญ้ากอนี้ แผนแท้ๆมื้อนี้ กินอะไรล่ะ พ่อจะหา เวลาปล่อยเขามากินหญ้าได้ครับเนี่ย เปลี่ยนอาหารให้เขากินหญ้ากิน กิ่งไม้ สับปะรดอ้อยบ้างครับ อ้อยหน้า นี่ก็กิน ห่างๆครับ กินบ่อยไม่ได้อ้อยครับ เดี๋ยวก็จะไอ เปลี่ยนอาหาร ให้เขากิน อย่างละนิดอย่างละน้อยครับ วนเวียนกันไปครับ ดูคุณแม่เราครับ ทำอะไรครับ ขาหลังครับ ความสามารถพิเศษนะครับเนี่ย ดูคุณแม่เราทำอะไรครับแม่ปีใหม่ทำอะไรครับ ใช้ขาหลังเตะ เตะดินไปทำอะไรครับคุณแม่ สงสัยเห็น น้องปีใหม่ของเราใช้เท้านะคุณแม่ใช้เหมือนกันครับ ใช้มือใช้เท้าเขี่ยเลยครับคุณแม่ ให้เขี่ยใช้เท้าครับ เตะดินออกมาแล้วก็เล่นครับคุณแม่ น้องปีใหม่ของเรากินอย่างเดียวครับช่วงนี้ กำลังแซ่บแซ่บหลาย นี่ครับ เสียงน้องปีใหม่ ดูใกล้ๆครับ ดูหญ้าปีใหม่ที่เขาชอบกินครับ คาเตะคาเตะแล้วก็กิน ดูคุณแม่ครับ ใช้เท้าหลังครับนู่นครับ ไม่ใช้เท้าหน้านะครับ ใช้เท้าหลังเลยครับคุณแม่เรา ออกกำลังทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เท้าหน้าเท้าหลังใช้ประโยชน์เป็นครับ กินได้หลายจะได้ยังไม่ไหว ก็อย่าลืมนะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวของน้องพังปีใหม่นะครับ ทุกกำลังใจ ทุกกำลังใจนะครับ พูดผิดพูดถูกไปหน่อยครับ ทุกกำลังใจมีค่านะครับ ของครอบครัวของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องพังปีใหม่กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สถานที่นะครับโคจนาจักรนะครับ ที่ให้สถานที่นะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะครับ ที่ให้เราได้ พบเจอ กับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ใจดีนะครับ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวของน้องพังปีใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่ติดตามช่อง ของน้องพังปีใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรา ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ